นะครับ ประกอบไว้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ก็จะเป็นวิธีการใช้งานก็ ถ้าต้องการเคลื่อนย้ายก็ดึงล้อ ก็สามารถเข็นได้นะครับ ถ้าได้ถึงตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ดึงล้อเก็บก็จะ บันไดก็จะไม่เลื่อนนะครับ นี่ก็ขึ้นได้นะครับ ก็ นี่ครับ นี่อีก2ตัวนะครับ ก็ใช้การวิธีการใช้งานก็เหมือนกันเลยนะครับ ดึงล้อเพื่อเคลื่อนย้ายนะครับ พอได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ดึงกลับให้มันล้อลอยครับ เราก็จะล็อก เคลื่อนย้ายไม่ได้นะครับ ต่อไปตัวที่3นะครับ สินค้าก็ใช้งานได้ทั้ง3ตัวนะครับ ไม่มีชำรุดเสียหายนะครับ เช็คสินค้าเรียบร้อยพร้อมจะส่งครับ